มั่ว จริงต้องลงมาจากทางนู้นป่ะวะ จำทางไม่ได้ นี่ก็มาเขาใหญ่อีกแล้ว แต่ทีนี้ว่าจะลองลง ลายนี้ เขาใหญ่ไปทางนู้น เวลาไม่มีครับฝนก็จะตก เดี๋ยวลองไปทางนี้ดู โอ้ ถูกทางป่ะถูก นี่เขามี dropper post แล้วก็ยุบเบาะได้ครับโอ้ เยี่ยมเลยโอ้ยหมวกหมวกโอ้ย เพิ่งจะขิง โอ้เสียงวิบากครับ โอ้โห พวกไม่ไป เป็นทางลง โอ้โห อ๋อ ฝนตกช่วงนี้ก็จะ เขียวหน่อย โอ้ ทางไหนวะ ใช่ลองน้ำนี่แหละ โอ้ โอ้ ระวังนะ มั่ว จริงต้องลงมาจากทางนู้นป่ะวะ จำทางไม่ได้ อ่ะ นี่ไปออกสามแยกนั่นเปล่าวะ เสียงไก่ป่าครับ ฮ่า อุ้ยไก่ป่า กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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 โอ้ยวิ่ง ไปแล้ว กุ๊กกุ๊กกุ๊ก หัว ชัน โอ้ อ่ะ โอ้โห บินสูงอย่างกับนก ไม่เคยเห็นครับบ้านนอกผมมาบ้านนอก โอ้ โย ปั่นได้ปั่นได้ โอ้ เฮ้ย โอ้สวยครับถ่ายรูปก่อน ไปต่อ โอ้ มาวัยรุ่น ไป โอ้ นะครับจอ ป้องกันการแหกโค้ง แต่ เดี๋ยวอยาก อ่า นี่ไง ที่ผมมาออกรีสอร์ท ออกถนนใหญ่แล้ว